สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ สนามบินไอสลิปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอากระเป๋าค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยว นิวยอร์ก นิวยอร์กค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับ กระเป๋ากันนะคะทุกคน Where we gonna go the luggage?
That's where we're going. That way. Round. See? This is security coming in. That's how you get out.
Look straight, okay?
Yeah.
Look straight, okay?
I am looking straight.
14 million.
14 million.
No, the sign. บิน 2 ชั่วโมงกับ 16 นาที On time. It is on time. โอ้ อากาศเย็นทุกคน อากาศที่นี่เย็นนะคะ เย็นว้อยว้อยค่ะพี่น้อง อากาศเย็นค่ะ อันนี้ก็ที่ พวก Uber มารับทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอกระเป๋าอยู่นะคะ เขายังไม่โหลดกันค่ะ ยังไม่สตาร์ทเครื่องเลยทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ปูนา บินมาลงที่ สนามบิน ไอสลิปลองไอแลนด์เป็นครั้งแรกนะคะ Islip Long Island Islip Airport Islip Airport Long Island
Mm. Long Island.
Long Island ตอนนี้เราก็ รอกระเป๋าอยู่ค่ะ เครื่องเริ่มทำงานแล้วทุกคน สายพานทำงานละ เดี๋ยวจะไปยืนคนแรกเลย เราจะไปยืนคนแรกเลย นี่กระเป๋ามันต้องมาทางนี้นะ เราจะมายืนคนแรกเลย ใช่อันนี้ไหม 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 ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าแล้วนะคะ เราจะไปขึ้นรถ Uber กัน หลานๆเขาเช่ารถ เพราะว่าเด็กทั้งสามคน เราไม่ต้องเช่ารถ เราจะไปเช่ารถวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เรายังไม่เช่า นี่เอาดีก่อน โอ้ so nice อากาศดีมากเลย Welcome to Long Island เห็นไหมคะ นิวยอร์ก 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 เดี๋ยวเราจะมารอรถ Uber กัน โอเค Uber มาแล้ว White car Uber มาแล้วทุกคน Hi, good, how are you? มาแล้ว Uber Uber เราจะนั่งไปโรงแรมกันทุกคนอุ้ยอากาศหนาว
I loved it. I love Turkey. Yeah. Great food.
Ankara is very cold winter time.
Yeah.
Yeah.
I like the food. Been all over.
You love New York, huh?
I live 8 years almost.
Oh, okay.
I like New York.
I grew up here, but
Ah,
live in Florida now.
nice.
No state tax in Florida, so takes the gas.
Airport Corporate Center. Did they have the self service here when you fill the gas? Self service or you have the service here in New York? Sir, when you fill the gas as
They still have full serve gas station.
Yeah,
They still in New York, yeah.
they have still, yeah.
Full serve. They still have full serve.
ที่นิวยอร์ก
They pay more though.
This, I'm not going gas station. This electric car.
Yeah, it's electric.
Oh, okay.
I just plug in, plug out.
That's it.
<laughs>
Oh, okay. แต่เขาบอกว่าที่นี่ทุกคนที่นิวยอร์กจะมีเด็กปั๊มให้บริการ
But yeah, gasoline car is much better. You have to wait sometime 1 hour
For
to
charge.
charge. Yeah.
Yeah.
Yeah, but in ตอนนี้เราอยู่ที่ Massapequa. This is Massapequa.
No, this is Islip.
Oh, Islip.
I sleep here.
อ๋อยังไม่ถึง Massapequa นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ ที่ Islip.
We're going to Farmingdale. We're not going to Massapequa.
We not go
No, we're going to Farmingdale. The hotel's in Farmingdale.
Farmingdale.
It's right next to Massapequa.
โอเค ทุกคนต้นไม้ เป็นฤดูใบไม้ร่วงทุกคน Autumn. They still have four season here, huh?
Oh, yeah. Yep.
Oh wow.
In a quarter mile, keep left toward New York 27 West using the left lane.
Burger King. Lakeland. ทุกคนที่นี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ มองไปทางไหนก็จะเหลืองอร่ามไปหมดเลยค่ะ ที่นี่ต้นไม้จะเยอะมาก ต้นไม้เยอะจริงๆ ดูข้างนอกทุกคนดูข้างนอก ตอนนี้เราอยู่ทางด่วนนะคะ East Islip Long Island ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง Uber ไปที่โรงแรม Not this one. That's hotel over there. No?
I don't think that's a hotel.
I thought it's a hotel. ดูต้นไม้ทุกคนต้นไม้เยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ ก็ปลูกต้นไม้ก็ปลูกบ้านอยู่ในกลางต้นไม้นะที่ลองที่ไอซ์ลิปเนี่ย แถบนี้เป็นย่านเก่าถิ่นเก่าของคุณสามีถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราจะมาเช็ค เราจะลงจาก Uber แล้วเราจะไปเช็คอินอุ้ยอากาศหนาวค่ะทุกคน อากาศหนาวค่ะ
All right, drive safe, man.
Thank you. Good luck.
Thank you.
อือฮึมาเราจะไปเช็คบิลกัน โอ้ยกลิ่นอาหารหอมชวนรับประทานมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินกันนะคะทุกคน น้ำนี่เขาน่าจะให้ฟรีนะ เดี๋ยวรอเช็คบิลก่อน Welcome to New York ค่ะทุกคน โรงแรมอย่างนี้นะคะ คืนละ400 โอ้ยอีพ่ออีแม่ คืนละ400ว่าซั่นหมื่นกว่าบาทตีคิดเป็นเงินไทยซะหมื่นกว่าบาทเนาะ ราคาหมื่นกว่าบาทที่เมืองไทย โอ้ยมี หอดอาหารฟรีให้อยู่นี่ไม่มีอาหารฟรีค่ะ ไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ คืนละ400ต้องไปหาข้าวกินเองเนี่ยพี่น้อง Welcome to New York ค่ะ โอ้ my god อะไรก็แพงไปหมดเลย แพงสุดๆ นี่ดูห้องนอนคืนละ400เนี่ย แค่นี้แหละคืนละ400ไปโพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง อาหารเช้าก็ไม่ฟรีนะคะ ต้องไปหากินข้าวเอง โอ้ยโพด